ไม่เคยอยากเชียร์ให้ทุกคนทำเมนูไหนเท่าเมนูนี้เลยค่ะตำอะโวคาโดกับกุ้งลวกแบบสะดุ้งอะโวคาโดมันๆนัวๆกับน้ำปลาร้ากินอะโวคาโดไม่เป็นมาลองทำเมนูตำอะโวคาโดนี้ดูนะคะ
ใคร
มันอร่อยนัวแซ่บเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อพริกมะเขือเทศปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาร้าน้ำมะนาวสดตามชอบได้เลยนะคะ
โคลก
ส่วนอะโวคาโดแบรนด์
ขา
My Choice ซื้อมาจากท็อปนะคะนี้อยากแนะนำมากเลยค่ะ
ขา
เป็นอะโวคาโดพันธุ์แฮสของสวนวังพลากรอำเภอพบพระจังหวัดตากจะอยู่บนดอยสูงกว่า
คือ
1,200 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลให้อากาศเนี่ยเย็นสบาย
ทำ
ลมถ่ายเทดี มีดินร่วนซุยง่ายๆก็คือเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะแก่การปลูกอะโวคาโดที่ดีที่สุดทำให้ได้ผลผลิตมีเนื้อแห้งไม่อมน้ำที่สำคัญนะคะ
ปุย แล้ว
เขาคัดเกรดทุกลูกจนได้อะโวคาโดเนื้อเนียนรสหวานมันถ้ามาซื้อที่ท็อปสาขาดุสิตเซ็นทรัลพาร์คมีเครื่องวัดความสุกของอะโวคาโดที่แรกในไทยแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้ว เขา
ของเราจะซื้อไปทำกินเลยวันนี้ก็วัดได้เลย
ขา
เครื่องเขาก็แม่นยำมากได้ความสุกที่ต้องการสะดวกมากเลยค่ะใส่อะโวคาโดลงไปตามด้วยกุ้งลวกแบบพอสะดุ้งตอนแรกไม่คิดว่าเมนูนี้มันจะเข้ากัน
ค่ะ คือ
แต่พอทำแล้วขนาดสามียังต้องมาขอแจมด้วยอะโวคาโดเนื้อแน่นๆ
ด้วย
มันๆ มันเข้ากับน้ำปลาร้าเผ็ดเค็มหวานอะโวคาโดไทยพันธุ์แฮสจากแบรนด์
ส่วน
My Choice หาซื้อได้ที่ท็อปสาขาใกล้บ้านเลยนะคะ My Choice ที่ใช่เลือกได้ที่ท็อป
มา